บ้านฟ้า โดดตู้เด้อ
เครื่องบ้านใหญ่ขวาบนขวากลาง วิลิน อยู่สายกลาง
ไม่เห็นโอเค
เฟดมาหาพี่ล่าง เฮ้ยเฟดไกลจัด
ปั้นอยู่บ้านเล็กกัน
โอ้โหไอ้เหี้ยตีทันด้วย ถ้าเล่นบ้านใหญ่ น่าจะล้มว่ะ โอ้โหตีเลยไอ้เหี้ย
ประจุไฟฟ้า
ล้มระเบิด น่าจะเสาขาวด้วยป่ะเพราะมันเอาเสานี่มา
ลากไปพี่ลากไป
ไปไหนอะ
ซ้ายบน ไม่บ้านใหญ่แขวน
เสาขาว
ไปขวากลางน่าจะบาร์บีคิวมั้ง
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
เดินไปนะเฟดไปแล้ว
อ้อมไปดึงให้
โอ้
นั่นไง
โหไอสัตว์
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย หน้าวิ่งก่อนเลยวะ
ที่อยู่ในตู้บ้านฟ้า
ตู้เหรอพี่
ใช่
ไม่มีหัวหมู
ไม่ได้เหรอ
บอด
สวยพี่
บ้านใหญ่เลยแบงค์
ผมต้องไปซ้ำเครื่องพี่
มันไม่ต่อขาวนี่
เฮ้ยเฟรมมาผมวะ
ไม่ไล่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 พี่เออ
ขวามันจะติดแบบตึ้งๆเลยอะ
โหนิดเดียว ที่จะเข้าไม้ทันอยู่แล้วอะ
เครื่องพี่เอกน่าจะโดน
ใช่
ต่อเลย
ไปไหนฮะ
ไปฝั่งขวาเหมือนจะไปขวากลาง เหมือนเข้าบ้านใหญ่เข้าบ้านใหญ่
เข้ามันใหญ่เข้ามันใหญ่
แบงค์อยู่ไหน
ขวากลางพี่
รัดเลย
ขวากลาง
แล้วแบงค์มาซ้ำเครื่อง
ได้
ล่างขวาล่างเลย
เขาเขา
เอ้ยกลับเหรอ
เขากลับนะ
กลับน่าจะกลับพี่กลับ
เห็นพี่เอกนี่เดี๋ยวแบงค์วิ่งไปด้วยพี่ตังซ้ำขวากลางให้หน่อยจะเสร็จแล้ว
เฮียโดน
ได้
ผมไปดึงให้
เฟดแม่นจัด
บอด
มันเฟดยัดไม้เลยนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวซ้ำเครื่องมาเล็กให้
what
เดินเข้ามาเปิดเลยเหรอ
แปลกปะ
รอช่วย
เฮียไปเอ้ยมาหันไปมองนะเนียนเนียนไว้ข้างบนเนียนเนียนไว้ดีนะ เนียนไว้เนียนไว้ กูหลอกเข้าตู้อ่ะแล้วไอ้ตู้หนึ่งเปิดกูเข้าไอ้ตู้หนึ่งอ่ะแม่งเฟดมาปุ๊บเปิดตู้ที่กูหลอกเข้าเลยอ่ะ
ถ้าเฟดมาตีกูนี่แปลกๆแล้ว
ไม่ตี
โอ๊ย
อ้าวไอ้เหี้ย
ไม่ตีไอ้
โอ
ชัดเลยไอ้สัตว์
เหี้ย
้ย
อยู่ใกล้ขนาดนี้บาร์บีคิวไม่เห็นนะ ไปนะกลับไปนะกลับไปนะไอ้เหี้ยเห็นด้วยมีคนวิ่งไปช่วยไอ้สัตว์
อ่าเทรดได้
แบงค์ไหนแบงค์เทรด การปั่นเลย
ตีเลยกลางหลัง
ยังไงก็ตียังไงก็ตี
แน่นอน
เออ
ปันอยู่บนกลาง
ไม่อุ้มไล่ต่อยับยับ
ปันน่าจะต้องมาดึงว่ะพี่ว่า
อืม
กูล้มเลยเนี่ย เฟดมาถูกเป็นไงก็ดูโอ้โหเห็ดแม่เกินไปว่ะมึงอะ
แบงค์ได้หลุดหรือเปล่า ไม่รู้ปะ
ของจริงไอสัตว์ ไปสองไปสองไปสองหันไปหากันเลยหันไปหาตัง เฮีย
เพื่อนมาผม
ไม่คมหรอกครับไม่คมหรอก
โอเค พี่ถึง เป็นหากันนะ
โอ้โห
ทิ้งบอกนะ
ระบบ เจ็บทีนึงอะ
พี่ดึงพี่
กลับกลับกลับชัวร์
ถ้ากลับ
ต้องเทรดว่ะ
มันจะ ทันเหรอพี่
ทันอยู่ทันอยู่
ผมบอกให้ผมวิ่งไปอยู่แบงค์ วิ่งไปอยู่แบงค์
สวยพี่
สวย
พี่ตัง come on
มาแล้วมาแล้ว
มันเอากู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 
เอาพี่เอกต่อ คิวก่อนปะ
นี่เข้าหน้าไปทีนึงไอ้ควาย
สวยพี่
ควยอะไรอ่ะ น่าจะล้มอยู่ดีนะไปไหนไม่ได้
โอ้โห
แบงค์เล็กไปแล้ว
เดี๋ยว
โคตรแต่ช็
กลางไปแล้ว
อตบ้านฟ้านี่
เขาเข้าบ้านใหญ่
จัดอ่ะผมบอกเลยในบ้านใหญ่ในบ้านใหญ่
น่าทึบเครื่องมันใหญ่
ถ้ากูมาเล่นโดดตู้มาเจอเกมนี้ไอ้เหี้ย
มา
มา
ใช่ใช่ส่วนมากมันจะเป็นแต่ลินครับส่วนมากจะเป็นแค่ลิน เพราะลินมันเวลามันเฟดไม่เห็นตัวไงแต่ตัวอื่นไม่ได้นะตัวอื่นโดนจุก
เอาตัวนะ อย่างน้อง
พี่ติไม่โดน
ไม่ทิ้งไม่ไล่พี่นะ พี่ตามร่างกลาง
สวย
ไปบ้านใหญ่เข้าบ้านใหญ่เข้าบ้านใหญ่มันจะไปขวานะ
อ่า วิ่งออกให้วิ่งออกให้
หน้าไม้อย่างเดียวแบงค์วนไม่ได้
ผมพับไม่ได้
ต้องหน้าไม้อย่างเดียววนไม่ได้โดดเข้าไปข้างในประตูยังไม่พัง
มันยัดเลยอะแบงค์พับไปเลยก็ได้
เฟดนานยังละพะหนุ่ม
โอ้ ย
เดี๋ยวนี้
ยังไงก็ใช่ครับ 100% ผมว่า ยังไงก็ใช่ครับแม่งเฟดไปตีตังช็อตนั้นคือเหี้ยจัดอะ
เฟดเลยไอ้สัส โอ้โห
เรียบร้อย เดินชิเมนตรงที่มาตรงกันด้วยเหรอเจอเหรอ
เห็น
ฮิโยริเคยเจอมันเหรอ ยังไงก็ใช่ 100% ครับ
ไปขวาล่างขวาล่างเจ็บขวาล่าง
ยังไงก็ใช่
มาอยู่บ้านฟ้า
ยังไงก็ใช่ยังไงก็ใช่
อันหนึ่งได้นะ
ไม่นานนะโดนตีแน่ๆ
ไม้ไปแล้วด้วยแบงค์ อยู่กันไม่น่าทันว่ะ
แอบเลยตังแอบเลยตังมึงแอบดิมึงอย่าลองไม่ต้องวิ่งดิ
พี่ต้องมา เดี๋ยว มาหาพี่
เก็บบนซ้ายบนเลย
ทิ้งไว้
ว่ากลับ
หากันอ่ะทิ้งแล้ว
อือฮึ
ครับ
โอ้โหดีพอดีเลย
ไล่แบงค์
เอาพี่นะพี่แบงค์
อ่า
แบงค์ลากไปขวาบนสุดแบงค์ ไปขวาบนสุดไอ้ตังปั่นอยู่ในบ้านใหญ่ลากไปขวาบนสุดมีแทงอยู่แล้ว
เอาจริงเอาจริงเอาจริง
อยู่ก่อนไหม
ปั่นเลย
<laughs> ไอ้ยึดบอกให้หยุด
เย้ตังยืนดู
ตาล่างเลยตาล่าง
อ๋อฮะ นี่เหรอ
เอ้า แข่งไม่โดด
ไม่ไรแบงค์พี่เข้าใจคนละทีสองที
ใช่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 
<laughs>
ไม่เก่งหรอกครับผมไม่เคยเจอลิงคนไหนเก่งเวลาเล่นพับบิกผมไม่เคยคิดว่าตัวไหนเก่งอยู่แล้วครับ ดูเด็เย็ดแม่มึงเดินมาถึงตัวคือเหี้ยแบบมึงบาต้องบาร์บีคิวแบบ ยังไงก็ต้องมีนะบาร์บีคิวอ่ะ
โว้ย
โอ้โหการแอบกัน
มองไปแล้วมองไปแล้ว ทำทรงไปเช็คขวาล่างนะ
ไป
ไปเดินตรงไปเลยตรงไปเลย
เดินเดิน
ตรงไปเลยตรงไปเลย เปะไปนะ
อือฮึ กูวิ่งเลยไอ้สัตว์กูวิ่งเลยไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ย โอ
อ๋อ้
ยไม่ต้องเดินไม่ต้องยื้อไม่ต้อง <laughs> โคตรชัดยิ่งกว่าชัดไอ้สัตว์เนี่ยผมบอกให้
เป็นตัวเป็นตอน เป็นตัวเป็นตอนเลย
ไอ้เหี้ยคือมันไม่โดนแบนวะกูงงว่ะเหี้ยพวกเหี้ยเนี่ย ชัดกว่า 4K ชัดแจ๋วอะผมบอกเลยเหี้ย ผมคิดไว้แล้วตั้งแต่ช็อตบ้านฟ้าแล้วที่ผมแฟดใส่มันแล้วมาเดินเดินมาตรงผมแต่มันไม่ยอมตีอ่ะ มันบอดอ่ะโอ้โหเลี้ยวมาเป๊ะจัดแต่มันไม่ตีผมไม่ได้เพราะผมโดนหน้าต่างไง มันเลยไม่ตี เป๊ะจัดไอ้เหี้ยนี่ยังไงก็ใช่ 100% ครับ เฟดอันตรายหรอก
บ้านเล็ก
ทำทรงเก้าอี้หัวเกียร์นะแต่ไม่ใช่นะ
บาร์บีไม่มีเฮีย